โอ้ ตัวใหญ่เลยครับวันนี้ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับวันนี้
ก็มีล่าตัวไหม
มีลาทำไมครับเอา
ยกไปนู่นก่อนว่านะ
คลิปคลิปไม่ต้องตรงนั้นเลย อุ้ยสั่นหมดเลยครับ ตื่นเต้นคลิปคลิปปักหลังปักหลังปัก
อ๋อ
นี่ครับ
อื้อหือ
นั่งนั่งนั่งใหญ่ใหญ่ยืนใหญ่ นี่สุดยอดเลยครับ รีรีรีวิวอิท
สมิลา
สมิล่าตัวไหมครับ นี่ครับกัดเป็นติดแน่นอนครับ บิดหนึ่งโอครับ นี่ดู
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ดูหน้าก่อนครับ
นี
สุด่ยอด เอาครับถ่ายรูปกันครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไซไซโลได้เนี่ยนะ
ได้ได้ได้ใช้โหลดได้
ไซโลได้ ครับ ใช้
นี่นะครับ
สายสายของอะไรนี่ครับ
อันนี้ใช้สายของ G-Max ครับผม อ่าเป็น พี อี เบอร์ หนึ่งจุดห้า
อืม
เอาอยู่ครับไซส์นี้
คัน คันคันเวทเท่าไหร่ครับนี่
การเวท แปดถึงสิบหกครับ
อืม
ตัวนี้
เป็นรอกรอกเบอร์อะไรนี่ครับ
ลอกเบอร์สองพันครับผมของไดว่านะ
โอ้
ตัวไม่แพง
ไซส์ ไซส์สวยมากเลยครับวันนี้
ไซส์สวยมากครับผม
กัดโหดมากแต่ว่าผมถ่ายไม่ทันครับ
กัดไป สมิลาครับผม
กบยางสมิลาตัว
ยังสมิลา
ตัวตัวใหม่ครับรุ่นใหม่
เอาอยู่ครับเอาอยู่